สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันพฤหัสวรดาใส่เสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดใส่มันหนาวนะคะ อากาศเย็นนะคะ เสื้อยืดรัดรุ่ยนุ่ยอีกสักหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราหนาว <laughs> วรดาใส่เสื้ออย่างนี้อ้วนมากเลยก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นรูปร่างของเราอย่างนี้ก็พอใจในสิ่งที่เราเป็นเนาะโอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรดาผ้าครามด้วยนะคะ วันนี้วรดาก็จะมารีวิวสินค้าให้ท่านเช่นเคย คือเป็นผ้าคลุมไหล่เป็นคลิปที่2แล้วนะคะ คลิปแรกวรดาก็รีวิวไปแล้วนะคะ สินค้าปรับขึ้นมากมายนะคะ แต่วรดาก็ขอปรับนิดหน่อยเพื่อให้เราอยู่ได้นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้สูงนะคะ บางที่บางกลุ่มบางที่อื่นขายสูงกว่าวรดานะคะ แต่วันนี้วรดาจะขายพิเศษอยู่แล้วเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ขนาด 80 คูณ 2 เมตร แต่ 2 เมตรกว่าอยู่แล้ว อันนี้เป็นผ้านิ่มทั้งหมดเลยนะคะ AA Premium ที่วรดาเคยขายมาตลอดนะคะ วันนี้เราจะยกเป็นลายธรรมดาทั่วไปนะคะ ขอปรับนิดหน่อยเป็น 620 บาทนะคะ แล้วก็ลายพิเศษลายนกยุงลายช้างลายเอสนะคะ เป็น 650 แต่ลายทั่วไปวรดาขอปรับพ่อแม่พี่น้องนิดหน่อยนะคะ แค่ต้นทุนเท่านั้นนะคะ ในผืนละ 620 บาท วันนี้วรดาก็จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเป็นผ้าคลุมไหล่ AA Premium นะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย ในราคามิตรภาพนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว อันนี้เป็นขอบขาวนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ในคลิปที่แล้วก็มีนะคะ ขอบขาวแต่คนละลาย หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ท่านก็รีบแคปเลยนะคะ ขอบขาวนี่นะคะ เพราะว่าแม่กี่ทอของวรดาเก่งทุกคนเลยนะคะทำสินค้าของวรดาออกมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ขอบขาวทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ จากราคา 990 เราไม่ขายวรดาก็จัดโปรให้พ่อแม่อยู่นะคะ เพียง 620 นะคะ ดูลายดีๆงามมากนะคะ อันนี้วรดาขอยกเป็น number 1นะคะ ขอบขาวนะคะ number 1นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ 620 หากแม่ๆท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ number 1นะคะ 620 เป็นผ้านิ่มนะคะ ขนาด 80 คูณ 2 เมตร แต่ 2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราก็นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องง่ายๆเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะผืนละ 622 นะคะ number 2อันนี้เป็นคามเครือขาวสวยนะคะ มีมา2ผืนนะคะวรดาลงคลิปที่แล้วไปก็อีกผืนหนึ่งขอให้ท่านดูดีๆนะคะ ว่าท่านชอบผืนไหนนะคะ สวยสวยแท้แน่นอนเลยค่ะ เป็นคามเครือขาวนะคะคามเครือขาวนี่งามมาตรฐานนะคะ สวยนะคะวรดายกให้ท่านเลย 620 บาทนะคะคามเครือขาวนี่จะทำยากมากเลยนะคะ รับรองเลยนะคะ ตัวนี้เป็นคามเครือขาวเป็นผ้านิ่มด้วยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายเป็นผ้านิ่มนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ เป็นผ้านิ่มนะคะ 620 บาทเท่านั้นค่ะ หากแม่ๆเอาไปตัดชุดแสกก็ได้นะคะ ตัดลงทางนี้สวยงามตัดแบบนี้นะคะ ตัดชุดแสกนะคะ ตัดชุดแสกตัดลงแบบนี้นะคะ สวยนะคะ ถ้าตัดเสื้อคลุมก็ตัดลงแบบนี้นะคะ งามแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกอันนะคะ ต่อมาเป็น number 3นะคะ อันนี้เป็นสีเข้มนะคะ number 3สีเข้มนะคะ สวยวรดายกไปแล้วนะคะผืนหนึ่ง number 3เหมือนกัน หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ มี2ผืน number 3ท่านอยากเอาไปเป็นคู่แฝดก็ได้นะคะ เพียง620 บาทเท่านั้น 990วรดาไม่ขายขายเพียง620นะคะ เพื่อให้อยู่ได้ทั้งร้านค้าและแม่กี่โทนะคะ ขอปรับราคานิดนึงนะคะ เพื่ออยู่ได้นะคะ เพื่อให้อยู่ได้นะคะ620นะคะ ค่าส่งก็เหมือนเดิม กติกาเหมือนเดิม ท่านจะเอา10ผืนก็ส่งเพียง50 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านจะเอาผืนเดียวก็50 บาท ท่านเอา10ผืนก็50 บาทนะคะ เหมือนเดิม โอนเงินก่อนส่งสินค้านะคะ เวลาเปิดร้านของเวลา6 โมงถึงเที่ยงนะคะ ตอนนี้ตลาดเลิกแล้วนะคะ เที่ยงกว่าทุกคนก็กลับ แต่วรดายังลง วิดีโอสินค้าให้พ่อแม่พี่น้องอยู่นะคะ6 โมงถึงเที่ยงเราจะสามารถถ่ายรูปให้ท่านดูได้ ถ้าเลยจากนั้นก็ขอผัดเป็นวันต่อไปนะคะ นี่ค่ะสวยนะคะเห็นดูค่ะ ลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะ เป็นคามน้ำหนึ่งนะคะ สวยนะคะ เป็นคามน้ำหนึ่งสวยงามมากนะคะ เป็นคามน้ำทะเลคามน้ำหนึ่งนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเรางามค่ะ สินค้าของเรามาตรฐานค่ะ มาตรฐานแท้แน่นอนนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number 4นะคะ สินค้าของเรามีจริง อันนี้เป็น number 4นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้พื้นไหน add ไลน์ให้ตรงเบอร์นะคะ หรือท่าน add แคปไม่ตรงเบอร์ก็บอกเบอร์มาวรดาจะดูให้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ620 บาทเหมือนกัน อันนี้เป็นลายทั่วไปนะคะ สวยค่ะ รับประกันการันตีสินค้าของวรดางามทุกผืนนะคะ สินค้างามพรีเมียมทุกผืนเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นสีส้มนะคะ สีส้มนี่ก็สวยรอบที่แล้วเคยมานะคะ แต่ขายไปแล้ว วันนี้ก็ได้มาผืนเดียวเช่นกันนะคะ สีส้ม ส้มสดสวยงามมากนะคะ สวยค่ะวรดาก็ขายให้ราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ เพื่อโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในเดือนของปีใหม่อยู่แล้ว 620 บาทนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย ถ้าวันไหนรอบไหนวรดาขอลดหลั่นจากแม่กี่ทอมาได้วรดาก็ลดให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ พิเศษทุกๆคลิปนะคะ จัดโปรทุกๆคลิปตามราคาที่วรดาพูดออกไปนะคะ number 5นะคะ 620 บาทนะคะวรดาจะจัดโปรให้ทุกท่านเลยนะคะ สวยค่ะ สวยทุกผืนนะคะ จริงๆนะคะ รอบที่แล้วเคยมานะคะ ขายไปแล้วเป็นสีเขียวนะคะ สี นี่ค่ะ สีเหลืองพูดผิดขอโทษค่ะ สีเหลืองทองนะคะ งามมากนะคะ สีเหลืองทองงามมากลายหมี่ใหญ่นะคะ อันนี้ก็จัดโปรให้เพียง 620 บาทเช่นกันนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยนะคะ เข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ เข้ามาก่อนได้ก่อนในราคา 620 บาทนะคะ มีลายละผืนนะคะ บางลายก็มี2ผืนแต่2ผืนจะน้อยมาก ส่วนมากจะมีลายละผืนละผืนนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ผ่านไปนะคะ number 9ราคา 620 บาทนะคะ และต่อผืนต่อไปนี้จะเป็นลายพิเศษนะคะ เป็นลายนกยุงนะคะ ลายนกยุงสวยสวยจริงๆ ลายนกยุงขอบขาวนี้เป็นลายพิเศษนะคะ จาก 999 บาทบางที่ขายเป็นพันนะคะ แต่วรดาขายยังกึ่งพิเศษให้อยู่นะคะ เพียง 650 นะคะ 650 เท่านั้นนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปลายเลยนะคะ มีลายละผืนผืนละตัวนะคะ นกยุงมีอยู่2ผืนเท่านั้น มีอยู่2ผืนเท่านั้นนะคะ number 7นะคะ650 บาทนะคะ เป็นนกยุงลำแพนหางตั้งนะคะ ปีกตั้งขึ้นเรียกว่านกยุงลำแพนนะคะ number 7 650 บาทนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนสินค้าเรางามมากนะคะ โอเคทุกผืนนะคะ เหมือนกันแต่นกยุงคนละตัวนะคะ นกยุงนี่จะมีหลายแบบหลายตัวนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ นกยุงนะคะ อันนี้ก็นกยุงหางชันนะคะเห็นค่ะสวยค่ะ สินค้าของเราสวยโอเคแน่นอนนะคะ สินค้าของเรามาตรฐานอยู่แล้วนะคะ สินค้าของเรามาตรฐานพร้อมขายนะคะ650 บาทนะคะ จากผืนละ 1,100 ไม่ขาย ขายเพียง 650 หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ650 ลายพิเศษลายนกยุงขอบขาวนะคะ ผ้านิ่มสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ลายลูกแก้ว ลาย S นะคะ นี่ค่ะลาย S นะคะ สวยค่ะ ลาย S แน่นหนามากเลยนะคะ ไม่มีตำหนิเลยผ้าคัดเกรด A มาเรียบร้อยวรดาก็ยกให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนกันนะคะ650นะคะ650เท่านั้นสินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ในราคามิตรภาพเพียง650ซื้อไปฝากไปต้อนก็ได้นะคะ เป็นของไหว้ของสมมาก็ได้ number 9นะคะ ลายพิเศษ650หากพ่อแม่พี่น้องต้องการกล่องไปใส่ก็จะเป็นกล่องรุ่นนี้นะคะวรดาขายในราคาต้นทุนนะคะ เพียง30 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการบอกเพิ่มเติมนะคะวรดาก็จะได้จัดแพ็คให้ไปนะคะวรดาจะห่อให้สวยๆเลยนะคะ แล้วท่านก็ไปยัดใส่วรดาจะไม่ตั้งกล่องไปนะคะ เพราะกล่องมันจะแตกนะคะ เราจะพับไปแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ไปจับยัดเข้าเลยวรดาจะพับให้เรียบร้อย สวยจริงๆนะนกยุงอันนี้พิเศษสุดๆเลยเห็นไหมคะนกยุงตัวนี้สีครามสไลด์เลยนะคะ หายากมากนะคะนี่ค่ะ ท่านดูดีๆนะคะ งามนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืน สินค้าเรามีพร้อมขายสินค้าของเรามีจริง หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ รีบด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะ ลายนกยุงงามมากมากงามจริงๆนะคะ หาได้ยากจริงๆนะคะ ลายนกยุง อันนี้ขอยกเป็น number 10นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 10นะคะนกยุงขอบคามนะคะ สวยไปตัดชุดแสกก็งาม ตัดเสื้อคลุมก็สวยนะคะ สวยที่สุดเลยนะคะ ผ้าของวรดาคัดมาเรียบร้อยนะคะ เลือกมาเรียบร้อยนะคะวรดาคัดทุกผืนเลือกทุกผืนนะคะ สินค้าได้สวยตรงหน้าปกเป๊ะเลยนะคะตรงสีม่วงนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการสีม่วงมาเลยนะคะ สวยมาเลยมาเลยสวยงามแท้แน่นอน อันนี้เป็นลายนกยูงผ้านิ่มนิ่มนิ่มนะคะ ผ้านิ่มมากเลยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สวยค่ะ ผ้านิ่มนะคะ นกยูงสวยค่ะ ผ้านิ่มเลยนะคะ วันนี้เราก็นำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สวยค่ะ650นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number 11นะคะ number 11นะคะ นกยูงสวยค่ะ มีลายและผืนนะคะ ขอให้ท่าน add ไลน์แคปหน้าจอมาเลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย หากท่านมาช้าท่านอาจจะไม่ได้ผืนที่ถูกใจนะคะ แต่รับประกันสินค้าของเราทุกผืนสวยทุกผืน สินค้าของเราคัดเกรดมาเรียบร้อยนะคะ คัดทุกผืน ผืนไหนไม่สวยวรดาจะไม่จับมานะคะ เพราะว่าสินค้าของเราต้องขายได้ทุกผืน เมื่อสินค้าไม่สวยเอามาแล้วตกค้างวรดาก็จะขาดทุนนะคะ เพราะว่าได้กำไรน้อยมากนะคะ ก็ต้องคัดสรรมาดีๆนะคะ สวยทุกผืนนะคะ 650 เท่านั้นนะคะ นี้ก็เป็นผ้าคลุมไหล่ขนาด 80คูณ2เมตร แต่ 2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจ add ไลน์จากเบอร์โทร 0818725837 แล้วก็โทร say hello หาวรดาผ้าครามนะคะ ถ้าหากวรดารับช้า หรือไม่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยบางครั้งก็นอน หรือบางครั้งก็ขับรถบางครั้งก็ส่งของเพราะทำงานคนเดียวหลานสาวก็ไปโรงเรียนนะคะน้องอองฟวงข้อสำคัญเวลาเปิดร้านของวรดานะคะ6โมง6โมงเช้าถึงเที่ยง ถ้าหากเลยไปนั้นท่านก็ทักพูดคุยกับวรดาได้แต่วรดาไม่สามารถจะถ่ายรูปให้ท่านดูได้ ถ้าหากท่านอยากดูสินค้าเมื่ออยู่ตรงหน้าหรือวรดาจะถ่ายให้ท่านได้คือในเวลานี้นะคะ เวลาที่เปิดร้าน ร้านของวรดาตั้งอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ เยื้องๆกับโรงแรม MJ เยื้องๆกับสำนักงานเทศบาลจังหวัดสกลนครเดินข้ามมาเป็นตลาดสมเกียรติติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ท่านเดินเข้ามาจะเห็นป้ายวรดาผ้าครามเลยนะคะ หรือเบอร์โทร 0818725837 ขอให้ท่านทักเข้ามา ขอให้ท่านโทรคุยได้นะคะ ถ้าหากท่านตามหาร้านไม่เจอนะคะ สุดท้ายแล้ววรดาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เมตตาและสงสารและซื้อสินค้ากับวรดาเรื่อยมานะคะ และวรดาไม่มีอะไรที่จะตอบแทนมีแต่น้ำใจ น้ำใจแล้วก็สินค้าดีๆ ตรงหน้าปกให้นะคะ แล้วก็มีของฝากของต้อนนิดๆหน่อยๆตามกำลังศรัทธาของวรดานะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นมาก เย็นจริง ๆ นะคะ เย็นเย็นเย็นเลยนะคะ ใส่หมวก เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ